กลับสู่ช่วงภาคสนามครับในช่วงนายด่านตรวจค้นรถครับวันนี้เรามาตรวจรถสองคันเป็นทีมของปื้ซ่าบางบัวทองกับทางขวานี่เป็นโต้งการยางจากสุราษฎร์ทางนี้บางบัวทองอันนี้สุราษฎร์นะจ๊ะรถสองคันนี้ทำโดยหนุ่ยเป๋อสุพรรณ เรามาตอแหลกับตะปื้ดก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับพี่เบิร์ต
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นได้ข่าวว่าเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
ครับผม
ได้ข่าวว่ารถแรง
ครับผมนิดหน่อยครับ
แรงจริงไหม
แรงครับ จริง
ตอนนี้เรายังอยู่ในรุ่นไหน
เอฟ ห้า Pro ครับ
เอฟ ห้า Pro นี่แท้เทียม
เต็มเต็มลูกไม่มีหมกครับ
ไม่หมกยังซื้อมาจากไหน
จะทีมงานหนุ่ยเป๋อสุพรรณเขาจัดให้ผม
จัดมาจากญี่ปุ่นลงเครื่องไชน่าแอร์ไลน์
ใช่ครับ
สุดท้ายมึงญี่ปุ่นหรือมึงจีน
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ครับผม
อ่าฮะรู้คร่าวๆว่ารถทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ ก็คือเต็มครับ
ไอ้เต็มมันกูเห็นก็เต็มอยู่ไม่เห็นมีอะไรโล่งเลยอะไรบ้างที่ทำไป
ซิ่งทั้งตัวครับ
ซิ่งทั้งตัวลูกก้านข้อ
ครับผม
เหลือกระดออันเดียวตังหมด
ครับ
<laughs> ฮัลโหลเกี่ยวกาไปเรื่อย
ครับ
ลูกก้านข้อทำครบ
ครับผมครบหมดเลยครับ
รถคันนี้นี่คิดยังไงไปไว้ใจหนุ่ย
ก็หนุ่ยเขาวิ่งทำวิ่งอยู่แล้วเขาแล้วเขาคือว่าเขาไม่ไม่ทิ้งงานไม่ คือเขาบริการดีทุกอย่างครับ
อือฮึ ดูแลเราทุกอย่างตั้งแต่หัวยันท้ายเลย
ใช่ครับ
บ้า
การันตีแรงแน่นอนครับ
record เวลาไว้เท่าไหร่
แล้วก็คือ
เออเวลาออกกูพูดกูขอโทษกูขอโทษกูพูดภาษาอังกฤษเวลาดีที่สุดมึงทำไว้เท่าไหร่
สิบจุดสามครับ
สิบจุดสามเฮ้ยวันนั้นนาฬิกาเสีย
ละใช่เหรอ
เออ
เอาง่ายสิบห้า
สิบจุดห้าหรือสิบห้าวิ
สิบจุดห้าครับ
ท่านผู้ชมฮะคันนี้ สิบจุดห้า แล้วคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันนะครับยังไงขอบคุณพี่ปื๊ดสำหรับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอารถมายืมถ่ายนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาถามหนุ่ยกันเห็นได้ข่าวช่วงนี้ทำรถแรง แรงจริงปะ
ก็พอได้อยู่
มั่นใจไหมวันนี้
<laughs> ก็มั่นใจนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่
ครับ
กะเวลาไว้ว่าเท่าไหร่
ก็น่าจะสิบจุดห้ามันเห็นอยู่แล้ว แต่ก็อยากเห็นอยู่สิบจุดสี่อะไรเงี้ย
สิบจุดสี่นี่คือหกสิบฟุตแล้วต้องมีเท่าไหร่
ต้น น่าจะหนึ่งหนึ่งสามกลางอ่ะ น่าเห็น
หนึ่งจุดสามกลาง
พอตอนนี้วิ่งอยู่มันหนึ่งสี่ต้นหนึ่งสามแปด
เพลินเลยเฮ้ย อ่าฮะ
วิ่งสิบห้าศูนย์
สิบจุดห้าศูนย์
ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองติดตามดูนะว่ารถสองคันนี้เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ตันสี่ห้าสิบ
ตอนสี่สิบเป๊ะเลยปะ
เกินด้วย
เกินด้วย วันนี้ใครขับสองคันนี้
ก็ไอคันนี้คันที่เบอร์นี้ผมขับคันนี้เวทขับครับ
อ่า เบสเทอร์โบยำขับ
ครับเวทเบอร์
อ่าฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้หนุ่ยรบกวนนิดนึงนะพี่มาตรวจสภาพรถแล้วก็ทำเป็นเคสตัวอย่าง
ได้เลย ได้
อ่าฮะ
แท้แท้
แท้ๆ
เอฟ
อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน
เลย
อ่ารบกวนพี่ปี้กับพี่หนุ่มครับเชิญนะครับเข้ามาร่วมกันในกล้องฮะเรามาตอแหลกันนิดนึง บัญญัติห้าประการที่เราว่าไว้กันเมื่อกี้
ครับผม
อ่าฮะ แนะนำหน่อยพี่ปี้เนี่ยพี่ปี้สวัสดีครับอันนี้พี่ปี้นะฮะนี่พี่หนุ่มนะครับเมื่อกี้เราแนะนำไปคนเดียวเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
วันนี้เราจะมาตรวจกันนะครับว่ากติกา เอฟ ห้า Pro มีอะไรบ้างนะครับผมเอ่อบัญญัติห้าประการที่คุยไว้ในขั้นต้นนะครับผมเทอร์โบที่ใช้ได้ เอ่อเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้า วี ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ผ่านได้เลยไม่ต้องตรวจก็ได้ แต่เน้นย้ำต้องตรงรุ่นนะครับและเทอร์โบที่สามารถแข่งขันได้อีกสองรุ่นก็คือ ที อี ศูนย์หก ยี่สิบสี่ วี แต่ต้องกรอใบหน้าเหลือ สี่สิบแปดจุดห้า เท่านั้นนะครับและฝาหน้าที่จะใช้คือฝาหน้า เอฟ ห้า วี กับฝาหน้า เอช เอ็กซ์ สามสิบ เท่านั้นนะครับ ในการกรณีที่คุณ หมกใบหลังมา ผมขอตรวจ ใบหลังห้ามเกินห้าสิบเก้ามิล นะครับเท่ากับ ที อี ศูนย์หก ยี่สิบสี่ วี นะครับ ผมจะให้เท่านั้นและใบหน้าคุณต้องกรอมารุ่นไหนก็ตามคุณต้องกรอเหลือ สี่สิบแปดจุดห้า ฝาหน้าคือสองรุ่น เอฟ ห้า วี กับ เอ็กซ์ สามสิบ เท่านั้นนะครับผมครับพี่ปี้ครับนี่เราจะมาตรวจเทอร์โบนะครับดูที่ว่ามันถูกต้องตามกติกาที่เรากำหนดกันไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายตามช็อตๆเลยครับผมว่าอะไรบ้างที่เรากำหนดไว้
ก็เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็เทอร์โบเป็น เอฟ ห้า ตรงรุ่น
ครับ
โครงหลังมีชิงฉับตามกติกา
ครับ ครับ
เสื้อกลางเดิม
ครับผม
แล้วก็เขาไอเสียเดิมโรงงานตามกติกาทุกอย่าง
ครับผม ครับและการวัดใบหน้ากับปากดูดครับผม
แล้วก็ การ วัดใบหน้าก็ต้องใช้เวอร์เนียกับเขาควาย
ครับ
วัดให้ได้ระยะระยะที่เราต้องการกำหนดไว้
กำหนดไว้อ่าครับผม
แล้วก็วัดเข้าไปที่ยอดใบ
ครับ
ว่ามีความใกล้เคียงแค่ไหน
ครับ
เสร็จแล้วถ้าอันนี้ถือว่าผ่านใช้ได้
เราเราจะดูได้ไงผ่านผ่านพี่ปี้ช่วยช่วยทำให้ดูได้ไหมครับว่าน้องๆคู่แข่งเขาจะเข้าใจว่าผ่านไม่ผ่านเป็นยังไงครับพี่
ก็คือเรา เอาไปเทียบกับยอดใบที่อยู่ข้างในโข่งเทอร์โบนะครับว่า
ครับ ครับ
มีความ
โต
โตเท่ากัน
เท่าที่กำหนดหรือเปล่า
ไหมเท่ากันหมดไหมสี่แปดจุดห้าไหม
สี่แปดจุดห้าไหม อ่าและอันนี้พี่ผ่านไหมครับตัวนี้ผ่านไหม
อันนี้ผ่านครับ
และสรุปโดยรวมว่าตัวนี้เป็น เอฟ ห้า วี
เอฟ ห้า วี
ตรงรุ่น
ตรงรุ่น
อ่าและปากดูดก็ถูกต้องไหมครับ
แล้วก็ ปากดูดก็คือเป็นใช้เครื่องมือวัด ห้าสิบมิล
ครับ ครับ
เสียบเข้าไปคืออันนี้
ครับ
ห้าสิบ มิลยัดไม่เข้าแปลว่า
ผ่าน
ผ่านครับ
ก็ถือว่าปากดูดไม่ไม่
ปากดูดไม่เกินไม่กว้างไม่เกินกติกาที่กำหนดไว้
ไม่กว้างไม่เกินนะฮะ แต่ไม่ถึงก็ผ่านใช่ไหมครับ
ไม่ถึงผ่านครับ แต่ถ้าหลวม
ครับ
มีปัญหา
อันนี้คือตามหลักห้าประการที่กำหนดไว้เลยคือหนึ่งใบหน้าไม่เกิน สี่สิบแปดจุดห้า
ใช่
สอง ปากดูดไม่เกินห้าสิบมิล
ใช่
สาม ของเดินโรงงาน
ใช่
สี่โครงหลังมีชิงฉับ
ถูกต้อง
อ่าห้าและใบมี curve
ใบมี curve
อ่าครับผมไม่ใช่ใบแค่บันไดนะครับ
ครับผม
โดยสรุปแล้วพี่ปี้ว่าผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ผ่านนะครับโอเคครับผ่านครับผม
ครับผมผ่านครับ